มาสู่ช่วงที่สองของคุยกันประสาเพื่อนค่ะในรายการเพื่อนกันวันติดโควิดค่ะขอต้อนรับท่านศาสตราจารย์คุณวุฒิดรนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอบเปี๊ยะเสียงเป็นไงครับใช้ได้ไหมครับ
เสียงดีค่ะกดไลค์รัวๆค่ะ
เสียงชัดเจนนะฮะ ครับขอบคุณครับ
ค่ะอาจารย์ถามปอเปี๊ยะถามนิดนึงนะคะคุณหมอคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการพูดถึงสรรพคุณนะคะของส่วนของผลสมุนไพรเนี่ยเยอะแต่ว่าปรากฏ
ครับ
มันมีคนไทยส่วนหนึ่งเลยนะคะที่พอเอาสมุนไพรมาใช้เนี่ยนะคะดันกลายเป็นว่าไปเพิ่มโรคให้กับตัวเองซะอย่างนั้นซึ่งตอนนี้ค่ะเดี๋ยวปอเปี๊ยะจะให้พูดคุยกับทางบ้านกันสดๆคือคือทางบ้านสามารถถามคุณหมอคุณหมอสามารถตอบได้เลยเอาเป็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เจอคุณหมอแบบนี้นะคะเดี๋ยวปอเปี๊ยะขออนุญาตต้อนรับทางบ้านหน่อยนะคะสวัสดีค่ะพี่ปุ๊ก
ครับ ได้ได้
โอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ปุ๊กโอ้ไม่ได้เจอกันนานมากเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีปอเปียะนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณหมอด้วยค่ะ
ค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ะ นี่ค่ะนี่ค่ะอ่าปอเปี๊ยะเดี๋ยวขออนุญาตยกพื้นที่นี้นะคะให้กับพี่ปุ๊กหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะกับครอบครัวของพี่เพราะก็เห็นว่าเออจากที่จะใช้สมุนไพรในการรักษาในการทำให้สุขภาพร่างกายดีห่างไกลโควิดกลายเป็นเพิ่มโรคโหร่างกายพังไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องต้องเล่าอย่างนี้ก่อนค่ะว่าคือเอ่อที่ที่ในครอบครัวของของปุ๊กนะคะก็คือจะมีสมาชิกในครอบครัวก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็จะมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านด้วยนะคะก็คือเป็นคุณย่านะคะคุณย่าก็ท่านก็อายุประมาณแปดสิบเจ็ดปีแล้วค่ะใช่ก็คือแต่ว่ายังยังมีสุขภาพที่แข็งแรงยังสามารถที่จะ ทำกิจวัตรประจำวันได้ช่วยเหลือตัวเองได้ต่างๆคือยังเดินเหินอย่างคล่องแคล่วนะคะแต่ทีนี้ก็คือ ปัญหาที่ผ่านมานะคะก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยท่านจะมีโรคประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูงที่เป็นที่เป็นโรคประจำซึ่งมาตามวัยละค่ะพอพออายุมากขึ้นแล้วท่านก็ก็เริ่มจะมีเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงมากขึ้นเนี่ยนะคะเพิ่มเพิ่มมาแล้วก็ ก็ทางลูกหลานทางปุ๊กเองทางครอบครัวเองก็จะคอยดูแลในเรื่องของการทานยาให้ให้ในเรื่องของการควบคุมความดันโลหิตที่คุณหมอ สั่งจ่ายมานะคะอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ น่าจะทำให้ทางครอบครัวเราอาจจะต้องแบบเว้นระยะห่างกันพอสมควรอาจจะโดยเฉพาะตัวบุ๊กเองที่ที่ปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับคุณย่ามากพอสมควรเนี่ยนะคะว่าเวลาที่จะแบบเข้าออกบ้านคุณย่าดูแลเรื่องอาหารการกินต่างๆดูแลเรื่องการจัดยาที่คุณย่าจะต้องทานประจำเนี่ยค่ะแต่พอพอสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ย เราทำให้มันอาจจะต้องเว้นระยะห่างในการที่เราอาจจะไม่ได้เข้าไปคลุกคลีกับท่านเป็นประจำนะคะแล้วก็อาจจะมีช่วงที่เราอาจจะแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ถ้าถ้าเป็นอาจจะเล็ดลอดสายตาอันนี้อันนี้ก็ไม่ไม่รู้ใช้คำพูดอย่างนั้นหรือเปล่านะคะคือคุณย่าเนี่ยท่านก็จะมีการที่จะรับสื่ออยู่แล้วก็คือดูโทรทัศน์ดูรายการทีวีต่างๆดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอสถานการณ์โควิดมันมันมีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยท่านก็จะมีความกังวลว่าโอ้จะจะเป็นอันตรายไหมจะปลอดภัยไหมอย่างไรบ้างแล้วก็ ท่านก็มองเห็นว่าสมุนไพรนะคะที่ที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยก็เริ่มแบบสนใจที่อยากจะนำมาทานทีนี้ ก็เกิด ไอเดียว่า <laughs> หรือว่าไปไปรับสื่อยังไงมาก็ไม่ทราบนะคุณย่าก็เลยไปทำกระชายค่ะกระชายขาวเนี่ยที่ปลูกในในบ้านของตัวเองเนี่ยคือก็ไปทำแล้วก็เหมือนกับแอบทำอะค่ะก็คือทำเองแล้วก็
อืม
บรรจุแคปซูลเองแล้วก็ทานทานเข้าไปเองซึ่ง ก็จนมาวันหนึ่งเราก็เริ่มเอะใจว่า คือปกติเนี่ยในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยในการดูแลเรื่องอาหารการกินปุ๊กก็จะเป็นคนที่คอยดูส่งเขาเรียกว่าส่งเสบียงนะคะทุกทุกเย็นทุกเย็นทุกเช้าก็ต้องไปส่งให้อย่างเงี้ยค่ะแต่พอล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาไปส่งอาอาหารส่งกับข้าวให้คุณย่าคุณย่าบอกว่า
ค่ะ
เอ่อรู้สึกไม่ค่อยดีอ่าท่านก็บอกรู้สึกไม่ค่อยดีวันนี้ตาลายเวียนหัวอ่าเวียนหัวเราก็เริ่มแบบ
อืม โอ๊ยตาย
เอ๊ะยังไงแล้วก็เลยรีบจัดการเอาเครื่องมือไปวัดความดันโลหิตดูว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าความดันโลหิตสูงมากสูงจนน่าตกใจค่ะก็คือตัวบนนี่ร้อยแปดสิบ กว่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวล่างนี่คือประมาณแบบเก้าสิบกว่าซึ่งซึ่งก็ก็ไม่ไม่ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำการสอบถามคุณย่าว่า อ่ามันมีอาการอะไรอย่างอื่นไหมอย่างเงี้ยนอกจากเวียนหัวตาลาย มีอาการอื่นๆไหมแล้วก็ทานยาหรือเปล่าวันนี้ทานยาครบหรือเปล่าที่ที่จัดเอาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าปรากฏว่า ขาดการทานยาที่ควบคุมความดันอีกหนึ่งตัวเนี่ยขาดไปอยู่หนึ่งตัว
โอ้โฮ
ซึ่งสอบถามไปมาใช่ปรากฏว่าท่านก็เล่าให้ฟังว่าพอดีตัวยาเนี้ยมันมันแปลกๆคือซองยามันแปลก
อ๋อ
ซึ่งซองยามันแปลกก็จริงคือมันเป็นตัวยาที่คุณหมอนะสั่งเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะคะที่จากจากเดิมที่ทานยาควบคุมความดันอยู่แล้วก็จะมีการสั่งอีกอีกยาอีกชนิดนึงที่ที่มันอยู่ในกลุ่มของการควบคุมความดันเหมือนกันเนี่ยเพิ่มมาปรากฏว่าด้วยด้วยความที่ท่านก็มองเห็นว่ามันมันสีมันแปลกตาก็เลยแบบจัดการแยกออกแล้วก็ไม่ทาน
อืม
<laughs> ไม่ทานโดยที่ไม่บอกไม่บอกหลานๆไม่บอกลูกอะค่ะว่าว่าตัวนี้มันแปลกนะหรือว่าไม่ไม่ไม่ได้สอบถามว่า
โห
มันคือยาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขาดยาไปด้วยสอง สอบถามไปมาลองค้นตะกร้ายาของคุณย่าดูอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าเอ๊ะมันมีแคปซูลแปลกๆหน้าตาแบบว่าแคปซูลบรรจุเองอะอะไรอย่างเงี้ยแคปซูลใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแคปซูลยานะคะเราก็เลยถามว่านี่คืออะไรคุณย่าบอกกระชายอ่ะกระชายทำเองเหรอคุณย่าทำเองใช่ไหมทำเองแล้วคุณย่าทานเองหรือเปล่าคุณย่าบอกว่าทานเองนั่นเลยเราก็แบบว่าเริ่ม เริ่มแบบแปลกใจแล้วแล้วถามว่าทานมานานเท่าไหร่แล้ว คุณย่าเล่าให้ฟังว่า ประมาณเดือนกว่าๆแล้วทานปริมาณแค่ไหนเราก็ถามว่าทานปริมาณแค่ไหนที่เดือนกว่าเนี่ยทานทุกวันวันละ แบบเช้าหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแคปซูลด้วยด้วยความที่แคปซูลที่ ทำเองอะค่ะมันมันอาจจะไม่ได้ถูก ชั่งน้ำหนักกะปริมาณหรือแม้แต่วิธีการที่จะ สกัดออกมามันก็คงไม่ได้ถูก ถูกขั้นตอนอะไรนักเงี้ยค่ะก็เลยตกใจก็เลยรีบโทรถามเพื่อนที่เป็นเภสัชกรนะคะก็ปรึกษาว่า พอมันเป็นแบบนี้นี่คือเกิดอะไรขึ้น กระชายที่ทานเองเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยมันมีผลไหมกับ ระดับความดันโลหิตสูงขนาดนี้แล้วก็ทานขาดการทานยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เพื่อนก็ ลองให้คำปรึกษาดูก็บอกว่าก็น่าจะมีผลสำหรับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทีนี้พอไปหาคุณหมอไปตรวจเช็คล่าสุดเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณหมอบอกค่าไตค่อนข้างสูงนะคะ <laughs> ค่าไตแบบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้มีผลกับความดันต่างๆมันควบคุมยากมากเลยค่ะใช่
อืม
นี่ก็เลยเป็นเป็นเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นบทเรียนเหมือนกันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออลูกหลานคงจะต้อง เอ่อทำความเข้าใจกับท่านใกล้ชิดกับท่าน ในในระยะที่ ที่เหมาะสมมากขึ้นนะคะว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้คลุกคลีตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คงต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
ค่ะก็คุณปุ๊กคือเล่าไปก็มันเหมือนกับไปย้อนความทรงจำตอนนั้นเนาะว่าแบบเอ้ยพัดหูพัดตาไปแป๊บเดียวผู้สูงอายุที่เรารักแล้วเคารพน่ะไปเผลอทานอะไรที่เขาก็ตั้งใจจะดูแลตัวเองเนี่ยแหละนะคะจนกระทั่งที่บอกว่ามันมีผลพวงเลยปอเปี๊ยะฝากถามคุณหมอหน่อยนะคะดูจากลักษณะขอขออนุญาตถามคุณย่าอายุเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ
พี่ปุ๊กคะ
แปดสิบเจ็ด ปีค่ะ
คุณย่าอายุ แปดสิบเจ็ด ปี แล้วทานกระชายที่ตัวเองเนี่ย คือไป เอ่อ ใส่แคปซูลเองจนร่างกายเป็นแบบนี้เนี่ยมาเดือนหนึ่งอะนะคะ
ทำเอง
ทานเป็นเดือนคุณหมอคะ แบบนี้นี่จะสามารถแบบฟื้นฟูสุขภาพของคุณย่าให้กลับมาปกติเหมือนตอนที่ท่านนี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโทษกระชายนะ
อ๋อ ค่ะ
อย่าเพิ่งไปโทษกระชาย กระชายกินแค่แคปซูลเดียวนี่มันน้อยมากเท่าปลายก้อยของกระชายที่มาตำมาบด มันไม่มีผลหรอกต่อร่างกายนะ ให้กินวันละเป็นกำอย่างเงี้ยยังไม่เป็นไรเลยวันหนึ่งเป็นกำเนี่ย ผมเคยทำวิจัยแล้วนะ กระชายเนี่ยกลับเป็นสิ่งที่ดีที่จะปรับสมดุลร่างกายเราถ้ากินสดๆมันเป็นอาหารนะ
ค่ะ
กินมาชั่วนาตาปีเป็นพันพันปีแล้ว ถ้ามันมีพิษ มากมายอย่างนั้นเนี่ย สงสัยคนไทยจะตายไปเยอะแล้วเพราะผมกินน้ำยาทุกวันตอนเช้าเนี่ย
อ๋อ เออใช่
น้ำยาเนี่ยมีกระชายในหนึ่งถ้วยเนี่ยนะ
น้ำ ค่ะ ขนมจีนน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ
อ่ามีมันมีกระชายมากกว่าที่จะใส่แคปซูล การกินกระชายทุกวันเนี่ย มันจะปรับทำให้การสร้างฮอร์โมนในร่างกายเราปรับสู่สมดุล
อืม
คุณผู้หญิงที่เคยผมเคยดูแลรักษามาเนี่ยตอนที่ฮอร์โมนจะหมดให้กินวันละกำมือเนี่ย ถ้าเป็นแคปซูลก็ประมาณยี่สิบแคปซูลเนี่ย แต่กินสดๆแบบปั่น
เนี่ยเหรอคะ
แล้วก็มา ประมาณสี่ห้าแง่งเนี่ย ถ้าใส่แคปซูลก็ประมาณสิบเม็ดละ
สี่ห้าแง่ง อืม
เอาไป
นี่
ปั่นกับน้ำปั่นกับน้ำเปล่าๆหนึ่งหรือสองแก้วเนี่ยแล้วก็เอามาผสมน้ำมะนาวน้ำผึ้ง คุณผู้หญิงที่เคย อาการประจำเดือนจะหมดมันจะไม่หมดมันจะอยู่ต่อ คือร่างกายในสมองต่อมใต้สมองมันมันจะไปมันจะไปออกฤทธิ์ที่ต่อมใต้สมองเพื่อบอกให้
อื ม
ต่อมผลิตฮอร์โมนเนี่ยทุกอย่างในร่างกายปรับสู่สมดุล
อ
อันนี้มันเป็นมืหัศจรรย์ของสมุนไพรอย่าเพิ่งไปโทษเขานะ
ม อืม
ผมว่าคุณยายอายุแปดสิบเจ็ดก็คงจะมีความดันสูงแน่นอนนะ
อ่า
มันจะต้องกินยาห้ามเลิกกินยาเลยเด็ดขาด
ค่ะ
การกินกระชายเข้าไปเนี่ยไม่มีผลเลยต่อไตต่อตับแค่ ปลายก้อยเนี่ยปลายก้อยปลายก้อย หนึ่งแคปซูลนี่ปลายก้อย
อืม ก็คือออกฤทธิ์
ผมไม่กินวันละกำหนึ่งยังไม่เป็นไรเลย
ค่ะ
แล้วมันจะช่วยการดูดซึมแคลเซียม แล้วมีตัวที่กระตุ้นทำให้ ทีเซลล์แข็งแรง ปรับสมดุลในร่างกาย
อืม
แต่ถ้ากินไปนานๆแล้วรู้สึกว่า ปากเริ่มร้อน เริ่มเจ็บคอ
ค่ะ
เริ่มรู้สึกว่าปากเปื่อยหายใจร้อนเนี่ยอันนั้นก็ต้องหยุดเพราะว่ามันเป็นยาร้อน
อ
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่เคยใครกินแค่แคปซูลเดียวจะเป็นไรนะตอนนี้เราก็เลยเอา
ืม
เอามาทำเป็นยาอายุวัฒนะ
อ
เอาใส่แคปืซูลกินวันละหนึ่งหรือสองแคปซูลเพื่อให้อายุยืนด้วยซ้ำนะ
ม
งั้นอย่าเพิ่งไปโทษมันนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณ
โอกาสจะเกิดขึ้นจากความดันสูงก็ทำให้ไตแย่ได้ด้วย
อืม
ไต ตาแล้วก็ เส้นเลือดมันจะแย่ลงจากความดันสูงนานๆแต่นี่คุณยายเนี่ยความดันสูงเพราะว่าคุณหมอเปลี่ยนยาความดันยาความดันเก่าอาจจะไม่ได้ผล แล้วแล้วก็คุณยายก็ไม่ได้กินยาความดันด้วย ก็เลยความดันขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบก็เลยเวียนหัว แล้วความดันสูงนานๆมันก็จะทำให้ไตเนี่ยพิการได้
อืม
จะเสื่อมลงเร็วมาก เพราะตอนความดันสูงนี่มันเหมือนกับเรา น้ำเลือดมันไปไม่ มันไปไปปลายทางไม่ได้ ไตนี่เป็นอวัยวะที่ต้องการเลือดมาเลี้ยงมากไม่งั้นมันจะขับสารออกจากร่างกายไม่ได้
อืม อืม
อันนี้เดี๋ยวรีบกลับไปรักษาความดันซะ
ค่ะ
ให้ดี อย่าไปโทษกระชายเด็ดขาดนะเพราะกระชายมันเป็นอาหาร
ค่ะ
ใส่เข้าไปในอาหารทุกอย่างเลยนะ
อืม
เพียงแต่ว่าอย่างนี้ครับก็คือช่วงโควิดเนี่ย
อืม
คนก็ได้ข่าวจากรามามาว่า มันมีสารสกัดแพนดูราทรินเอตัวหนึ่งกับพิโนสโตบิน สองตัวที่สกัดออกมาแล้วมันฆ่าเชื้อไวรัสในหลอดแก้วได้ ก็เลย คิดที่จะมากิน แต่กินแบบ วันละสองเม็ดสามเม็ดนี่มันไม่มีผลอะไรเลยนะต่อฆ่าเชื้อเพราะว่าจะฆ่าเชื้อได้มันต้องสกัด
อื
เอาสารออกฤทธิ์สองตัวนี้ออกมามากเลย
ม
คงต้องกินวันหนึ่งเป็นกิโลมันถึงจะเพียงพอฆ่าเชื้อได้ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยก็คือ
อ๋อ
การกินกระชายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอย่าอย่าไปหยุดกินนะเพราะมันจะทำให้ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายเรา ฮอร์โมนนี่ก็คือตัวสร้างโดยเฉพาะฮอร์โมนที่ต่อมหมวกไตเนี่ย คอร์ติซอลเยอะแยะเลยที่สร้างจากต่อมหมวกไตมันจะเป็นสารตั้งต้นของการสร้าง ภูมิต้านทานต่อร่างกายเขาเรียกว่าแอนติบอดี ตัวที่จะทำให้ ภูมิต้านทานในน้ำเหลืองมันแข็งแรงจะได้สู้กับโควิดได้ป้องกัน
อื
ไม่ให้ป่วย
ม
แต่ถ้าป่วยแล้วก็มาใช้อันนี้ไม่ได้ผลแล้วนะ
อืม
อืม
เพราะงั้นก็อย่าไปพูด
ค่ะ
ค่ะ
โทษเขาเพราะว่าเขาเป็นของ
ค่ะ
ตัวเขาดีแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้เสียของไปอีกนะ
ค่ะ
เอา
ค่ะ
ทีนี้ขออนุญาตค่ะ
ประเด็นเรื่องอื่นดีกว่า
ขออนุญาตถามคุณหมอค่ะนิดนึงค่ะ ว่าแล้วพอคุณ คุณ คุณย่าค่ะ พอท่านเป็น เป็นโรคความดันโลหิตสูงแบบนี้อยู่แล้วค่ะ การทานกระชายหรือว่าการทานพวกนี้มันมีฤทธิ์ คืออย่างที่บอกคือมันมีฤทธิ์ร้อน ซึ่งไม่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะส่งผลต่อ เอ่อ ความดันขึ้นไหมคะ ในปริมาณที่กินมากๆเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ไม่มากหรอกแค่แคปซูลเดียวนี้ไม่เป็นไรเลย
คือ คือแคปซูลเดียวเนี่ยอันนี้คือเป็น
เสกมาเลย
เป็นเหมือนคำที่คุณย่าบอก แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบไปรู้ว่าท่านกินแบบแค่ไหน ใน ในวันที่เราถามว่าพอมันมีปัญหาตรงนี้แล้ว
คือคือยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีผลการวิจัยนะว่ากินกระชายแล้วจะความดันขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ด้วยด้วยที่มันเป็นยาฤทธิ์ร้อนเนี่ย มันก็จะทำให้การไหลเวียนโลหิตเร็วขึ้น
อืม
แรงขึ้นนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็จะไปกระต้อมกระตุ้นต่อมหมวกไตในการทำงานในการผลิตฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย
อืม
ซึ่งฮอร์โมนต่างๆเหล่านั้นก็ไม่ได้ไปทำให้ความดันขึ้นหรอก ความดันขึ้นเนี่ยในมนุษย์เราเนี่ยความดันขึ้นได้จากหนึ่งไขมันสูงเส้นเลือดอุดตัน
อืม
อืม
เหมือนเราฉีดน้ำประปาเนี่ยรดน้ำต้นไม้ตรงปลายทำปลายติดๆน้ำมันแรงมากว่าออกไปแรงมากฉะนั้นถ้าถ้าเส้นเลือดไม่ดีเดี๋ยวมันก็ตีบตันอันที่สองคือเบาหวานคุณยาคุณย่าเป็นเบาหวานหรือเปล่า
ไม่
เป็นหรือ
อืม
ได้เป็นค่ะ
เปล่าครับ อ่ะเบาหวานก็จะทำให้เส้นเลือดแข็งก็จะทำให้ความดันขึ้นแล้วไม่ต้องทำอะไรพอถึงอายุตอนหนึ่งเนี่ยเส้นเลือดมันก็แข็งตัวมันก็บีบไปมันก็ดันขึ้นมันไม่ยืดหยุ่นแล้วมันก็มันเส้นเลือดไม่ยืดหยุ่นมันก็ดันไปเท่านี้มันก็ปี๊ดไปไม่ยืดหยุ่นแล้วมันก็แรงพอคลายตัวมันก็ไม่กลับมามันก็ไม่มีการยืดหยุ่นมันแข็งมันท่อประปาท่อประปาเนี่ยมันก็ขึ้น
อืม อืม
กระชายไม่ได้ไปทำให้เส้นเลือดมันแข็งตัวนะไม่มีเลยมันเป็นการสะสมของตัวในร่างกายเราอะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเกิดขึ้นจากการที่การทำงานของร่างกายไม่มีเลือดเส้นเลือดมันไม่ยืดหยุ่นขาดการออกกำลังกายน้ำหนัก
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นนะอันนี้เนี่ยคือความดันสูงอย่างอย่างผมเนี่ยตอนที่รับราชการเป็นอธิบดีอยู่เนี่ยโอ้โหเวลาไม่มีออกกำลังกายเลยความดันผมขึ้นกระฉูดเลยร้อยแปดสิบจนแย่เลยต้องกินยาทุกวันนี้เนี่ยออกกำลังกายทุกวันเช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมงเช้าก็บนเตียงรอบเตียงตอนเย็นก็ขี่จักรยาน
อืม
ค่ะ
หน้าทีวี
อา
น้ำหนักลดจากเจ็ดสิบแปดเหลือเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสอง
โอ้โฮ
แทบจะเลิกกินยาความดันเลย
ความดันก็ ก็ปกติเลยใช่ไหมคะคุณหมอ?
อ่าแทบ ตอนก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วร้อยยี่สิบแปดสิบแล้วก็จะเลิกกินคุณหมอก็บอกให้กินเมนเทนแนนซ์สักครึ่งเม็ด
อื
เอาก็กินไปไม่เป็นไรเออถ้าไม่กินก็อาจจะขึ้นแบบกระตุกกระตักกระตุกกระตักก็กินขึ้นเม็ดจากสองเม็ดหรือครึ่งเม็ด
มค่ะ อืม อืม
ผมก็หกสิบหก หกสิบเจ็ดก็มีความดันเป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ
งั้นกระชายไม่น่าเกี่ยวเลยครับ
คุณหมอคะปอเปี๊ยะแอบ
เดี๋ยวจะทำให้เสียของอ่ะครับ
แอบถามนิดนึง มันอาจจะเกิดขึ้นแบบนี้กับหลายบ้านค่ะ เพราะว่าหนึ่งก็อาจจะไม่ได้แบบสามารถซักถามคุณหมอได้โดยตรงแบบอย่างคุณปุ๊กเนี่ยได้มีโอกาสได้คุยก็ไขข้อสงสัย แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้อาการคุณ คุณยายแย่ลงอาจจะเป็นไปได้ไหมคะ ที่ว่าลืมกินยาความดัน แล้วก็มากระจาย
ไม่ใช่ลืมคุณยายไม่กินเลย
โอ้
ไม่กินยาความดันเลยเพราะหมอเปลี่ยนยาความดันมา
ไม่กินเลยเป็นเดือนถูกไหม โอ้
ก็คือ ใช่ค่ะ คือเหมือนคุณหมอเขาให้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เขาก็จะกินแค่แบบว่าที่เคยทานอยู่ปกติ แต่ว่าตัวใหม่ ๆ มา หน้าตาแปลกมา ท่านก็จะแบบไม่เอา
โอ้โถ
ทานแยกออกไป โดยที่ไม่บอกด้วย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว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 คุณหมอ
ค่ะ
ใช่
ไม่ให้ยามาไม่ไม่นัดไปพบอีกเลยสองสัปดาห์เหรอครับ
ช่วง เอ่อ ช่วงที่ให้ยามาเนี่ยค่ะ คือจะนัดทุก ๆ สาม เดือนค่ะคุณหมอใช่
อืม
ยาใหม่ก็น่าจะต้องนัด
ระยะค่อนข้างห่างนิดหนึ่ง
ทีขึ้นอาจจะเป็นเพราะเป็นโควิดแล้ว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 
ใช่ ค่ะ
อ่า
ด้วยค่ะ
ปกติคนคนที่คุณยายอยู่บ้านเนี่ยเป็นความดันต้องมีเครื่องวัดความดันนะ
ใช่ค่ะก็ที่บ้านก็จะมีครบหมดเลย
อย่างผมนี่ ต้องวัดทุกวันเลยวัดเองเนี่ย
<chuckles>
แล้วคุณยายไม่วัดเหรอฮะ
ค่ะ คือด้วยความที่เราอะจะเป็นคนที่คอยจัดการวัดให้ทุกเช้าเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อ๋อ ค่ะ
อ๋อกลางคืนไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้เสียบเข้าไปมันก็วัดเองอัตโนมัติแล้ว
พอระยะห่างของโควิด มันก็เลยทำให้เราต้องแบบ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ปล่อยให้ความดันสูงมากๆสักสองอาทิตย์นี่ไตแย่แล้วไตทำงานไม่ไหวแล้วเส้นเลือดมันตีบตามที่ไตเลือดไม่ไปเลี้ยงเอออย่างดีที่รู้ทันเร็วนะไม่งั้นเดี๋ยว
ก็คือค่ะ
อืม
ค่าไตมันจะเกิน หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไปครีเอตินินมันก็จะต้องล้างไตกันเลย
โอ้โ
มันก็จะวุ่นวาย
ค่ะ
ห
ใหญ่ชีวิต
โอ้โหแย่เลยอะถ้าแบบนั้นอะนะคะ
อืม
อ่าก็ก็ต้องวัดความดันบ่อยๆนะ
พี่ปุ๊กคะค่ะ อืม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 
แล้วลดความดันพาคุณยายไปออกกำลังกายเดินแกว่งแขนแกว่งขาเดี๋ยวก็จะติดเตียงไม่ไม่ไม่ออกกำลังกายไม่ได้นะแล้วห้ามกินเค็มเด็ดขาด
อืม อ่านี่คือคำแนะนำจากคุณหมอ
กินเค็มไม่ได้อยากลดหวานลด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 ไม่กินรสหวานไม่กินรสมันไม่กินรสเค็มที่ไม่หวานเพราะว่าถ้ากินหวานแล้วน้ำตาลในเลือดขึ้นเดี๋ยวเส้นเลือดก็แข็งตัวความดันก็ขึ้นมันก็ไขมันจุกเส้นเลือดก็ความดันขึ้นเค็มก็เกลือก็จะดูดน้ำเข้าหาตัว
อืมอุ้มน้ำอืม
วันไหนถ้ากินเค็มๆน้ำหนักขึ้นหนึ่งกิโลเลยนะพวกเราลองไปดูสิมันจะดูดน้ำเข้าหาตัวเป็นหนึ่งกิโลถ้าเนื้อร่างกายเราแบกน้ำไว้หนึ่งกิโลความดันก็แย่แล้ว
อืม อ
หัวใจก็ทำงานไม่ไหวเราแบกไว้นะ
ืม ค่ะ
ก็ต้องพยายามไปลดเรื่องหวานมันเค็มลงอย่างละครึ่งให้มากที่สุดครับ
ค่ะก็เดี๋ยวให้พี่ปุ๊กอีกหนึ่งคำถามไหนๆก็ได้เจอคุณหมอนะคะอันนี้เป็นโอกาสที่ยากมากแต่เราก็จะเปิดโอกาสให้ทางบ้านแบบนี้แหละค่ะนะคะคือคอกันเข้ามาเจอคุณหมอตัวเป็นๆแบบนี้ถามกันตรงๆกันแบบนี้พี่ปุ๊กปะเปี๊ยกขอหนึ่งคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะในช่วงนี้เนี่ยถามคุณหมอได้เลยเต็มที่นะคะว่าต้องการที่จะให้ช่วยเหลือหรือว่าให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คำถามอีกคำถามหนึ่งที่ ที่ตอนนี้คือเรา เราค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับด้วยความที่พอคุณย่ามีโรคประจำตัวแบบนี้ค่ะ การทานยาอะไรต่างๆที่มันเป็นหลายๆอย่างเข้าไปเราก็ค่อนข้างที่จะวิตกกังวลนิดหนึ่งว่าท่านจะทานได้ไหมนะคะ เช่นอย่างเวลาที่ เอ่อ ผู้สูงอายุเป็นไข้ มีไข้ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ มีไข้ขึ้นตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอวัดอุณหภูมิแล้วเนี่ยมันประมาณสักสามสิบแปดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่ามันต้องมีไข้แล้ว ทีนี้นอกจากการเช็ดตัวให้อุณหภูมิมันลดลงแล้วอะค่ะ การทานยาพาราเซตามอลหรือเราควรจะเลือกทานยาเป็นเป็นสมุนไพรที่ใช้ลดไข้ แต่มันมีข้อข้อนิดนึงว่าคือคุณย่าเป็นคนที่แพ้ฟ้าทะลายโจรคือทานไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณหมอก็เคยเคยบอกมาแล้วว่าคุณย่าทานไม่ได้นะเพราะว่าแพ้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีทางเลือกอย่างอื่นไหมคะหรือพาราเซตามอลมันจะส่งผลต่อตับไตหรือเปล่าในในในอนาคตหรือว่าในการที่ทานเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ ถ้าเรากินยาเนี่ยมันจะต้องชั่งกัน ระหว่างผลประโยชน์กับพิษนะ ยาทุกอย่างมีพิษหมด
อืม
มีมากมีน้อยนะ ทีนี้ถ้าเราชั่งดูแล้วว่าถ้ากินแล้วมันมีผลต่อร่างกายดีกว่าเราก็กินนะ ถ้าเราไข้สูง มันจะชักมันจะแย่ เราก็ต้องกินก็ต้องกิน แต่อย่ากินนาน ตัวพาราเซตามอลเนี่ยถ้ากินสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมถึงห้าร้อยมิลลิกรัมเนี่ย มัน safe มาก
อืม
มันจะมีความเป็นพิษเนี่ยถึง สามถึงสี่กรัมเนี่ยในวันหนึ่งเนี่ย บางทีสี่กรัมเนี่ย หรือว่ากินครั้งหนึ่งเกินสี่เม็ดเนี่ยอาจจะเริ่มทำให้ร่างกายเนี่ยกำจัดมันไม่ได้ เราไม่ต้องกลัวเรื่องตับนะฮะแล้วค่าตับคุณยายเป็นไงบ้างอะค่าตับ
ค่าตับตอนนี้คุณหมอแจ้งว่าก็อยู่อยู่ในเกณฑ์ที่ที่ปกติค่ะไม่ไม่ได้สูงมากค่ะ
อ่างั้นก็ไม่เป็นไร ตับนี่นะเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่กำจัดสารที่เข้าร่างกายที่ไม่ปกติ ดังนั้นก็ถ้าร่างกายเป็นปกติถ้ากินเข้าไปแล้วร่างกายก็จะขจัดมันออกไปแต่ถ้ากินบ่อยๆขจัดบ่อยๆตายตับก็รู้สึกว่าจะรับภาระมากไป
อืม อืม
อาการของการที่ร่างกายจะไม่อยากจะกินอาหารเบื่ออาหารเบื่อยาเนี่ยมันคืออาการที่ตับมันไม่อยากจะทำงานอ่ะ
อ
ฉะนั้นถ้าเรากินอะไรบ่อยๆมันก็จะเบื่อโดยอัตโนมัติถ้าคุณยายยังอยากจะกินข้าวชายนะกินได้แต่ขอคุณยายทำเป็นอาหารได้ไหมคุณยายก็จะรู้ว่าฉันเบื่ออาหารนี้แล้วก็ฉันก็จะไม่กินก็คือร่างกายบอกเอ้ยมันมากไปแล้วอย่าอย่าทำให้ฉันกินเลยเบื่ออาการเบื่อนี่คืออาการไม่อยากรับเวลาเรากินอาหารอะไรซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันก็ไม่อยากกินใช่ไหมมันก็จะเบื่อนั่นเป็นอาการที่กินบ่อยไปแล้วล่ะร่างกายก็จะบอกอย่าไปกินบ่อยไม่กินบ่อยมันก็จะไม่เป็นพิษมันก็ไม่สะสมแต่อย่างหนึ่งก็คือว่ากระชายนี่มันไม่ใช่สมุนไพรนะมันเป็นอาหาร
ืม อืม อืม ค่ะ อืม อืม อื
แต่บังเอิญในอาหารนี่มันมีสารออกฤทธิ์อยู่แล้วมันออกฤทธิ์เนี่ยมันจะออกฤทธิ์ต่อการฆ่าเชื้อไวรัสอะไรเงี้ยมันต้องเยอะมากต้องสกัดเพราะฉะนั้นถ้ากินเป็นอาหารกินแบบสดๆเนี่ย
ม
ไม่มีพิษแน่นอนเพราะมีพิษไม่มันอยู่ในอาหารไทยไม่ได้หรอกครับคนจะตายเยอะแยะ
อืม อืม อ๋อนี่แหละ
เพราะมันเป็นอาหารมันไม่เป็นไร
ค่ะ
นะอย่าไปอย่าไปอย่าไปโทษเขาเพราะเขายังดีมากเขาเป็นอะไรที่ถ้าพวกเราไปดูวิดีโอเรื่องการทำน้ำกระชายเนี่ยสี่ปีแล้วห้าปีแล้วที่ผมทำบางเวอร์ชั่นคนดูสี่ล้านคนนะ
ค่ะ อืม
การทำกระชายเพื่อคั้นเอาน้ำกินเนี่ยเพราะว่ามันแก้กินสดๆมันจะแก้กระดูกพรุนเพราะมันจะ
อืม
ทำให้ร่างกายปรับเอสโตรเจนให้ถูกปกติ
ค่ะ ปรับฮอร์โมนอืม
แล้วก็ปรับปรับต่อมไทรอยด์เราใครมีมากไปมันจะทำให้ลดลงใครมีน้อยไปมันก็จะเพิ่มขึ้นให้
อืม
นะในผู้ชายที่ฮอร์โมนเพศชายมากไปมันก็จะทำให้ลงมาเป็นปกติ
ค่ะ
เนี่ยหรือว่าใครมีน้อยไปน้องชายไม่ทำงานมากินมาเป็นปกติ
อ่า
มันถึงเป็นยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศชายด้วยแต่ว่าไม่เพิ่มมากนะแต่เพิ่มมาเป็นปกติ
ค่ะ
คุณผู้หญิงด้วยนะถ้าไม่อยากแก่ก็กินวันละแคปซูลสองแคปซูลทุกวันไปกินวันละสัก
นี่ เออ
สักหนึ่งกำมือเนี่ยไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
ใช้ทุกวันเลยแต่กินสดๆอย่าไปสกัดอะไรมากมาย
ค่ะโอ้ นี่กินสดๆแบบนี้เลยใช่ไหมคะนี่
อยากให้กลับไปดูวิดีโอที่ผมทำอ่ะอันนี้ก็คือรากมันเนี่ยไม่ใช่เง่านะไม่เอาเง่ามันนะ
เง่า
เห็นเง่ามันไหมไอ้ที่
นี่ไม่เอา
เง่าที่แข็งๆนี่เขาเรียกเง่ามันต้นนะนั่นลำต้นแต่ที่ปลายดอกนั้นเป็นรากมันเรากินเฉพาะรากมัน
ใช่ไหมคะ อ๋อ
แล้วเวลาเลือกเลือกให้ต้นประมาณสักอย่างน้อยน้อยหนึ่งนิ้วก้อยมันจะสมบูรณ์หนึ่งนิ้วก้อยเรามาเทียบดูความอ้วนมันนะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเท่าที่ฟังมานะคะ
อ่า
ในฐานะที่ปอเปี๊ยะเนี่ยเพิ่งมาฟังเรื่องของคุณปุ๊ก แล้วก็ฟังของคุณหมอเนี่ย คุณปุ๊กถามคำถามเดียว สบายใจขึ้นหรือยังคะ หลังจากรู้แล้วว่าที่เราเข้าใจมาเนี่ยนะคะ เออ ได้คลายไขความกระจ่างยังคะพี่ปุ๊กขา
สบายใจขึ้นค่ะแต่ว่ายังไงก็คงจะต้อง
เออ
เอ่อ ลูกหลานอย่างเราก็คงต้อง ต้องระมัดระวังเรื่องการรับสื่อของคุณย่า บางทีเขาอาจจะแบบฟังวิทยุฟังอะไรที่แบบโพรโมตเรื่องของอาหารเสริมอะไรต่าง
ค่ะ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย เยอะไปหน่อย <chuckles>
ใช่ใช่
ค่ะ
เอา
ใช่ ๆ
กินเฉพาะพอประมาณถ้าทำอะไรมากเกินไปไม่เดินทางสายกลางก็จะทำให้เกิดปัญหาแหละอันนี้คือธรรมชาติ
โอ้ ใช่ใช่
ของเอ่อการกินการอยู่การเป็นการมีเนี่ยนะก็ต้องมัชฌิมาปฏิปทานะครับ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างก็ต้องเดินทางสายกลางแบบพอดีพอดี
พอดี
วันนี้เนี่ยถือว่าได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับเรื่องกระชาย แล้วก็มาไขเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่บางทีเนี่ยปอเปี๊ยะเองนะคะ พี่ปุ๊กเองหรือคนอื่นเองอาจจะเข้าใจผิดๆก็เป็นไปได้ แต่วันนี้สิคะ กระจ่างเรียบร้อย เพราะฉะนั้นคุณหมอขาคราวหน้าปอเปี๊ยะขออนุญาตนัดมาเข้าสายกับเราแบบนี้ใหม่นะคะ เพื่อให้ความรู้นะคะกับผู้ชมทางบ้านเขาจะได้มีความรู้แล้วก็จะได้สบายใจแบบนี้
อ่ายินดีครับ
<laughs> โอ้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับยินดีครับ
วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ ทางด้านของคุณหมอศาสตราจารย์คุณวุฒิ ดรนายแพทย์พรเทพ ศิริวนารังสรรค์ นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย ขอบพระคุณนะคะ และท่านยังเป็นกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสอีกด้วย
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่ปุ๊กสบายใจโอเคแล้วนะ <laughs> ไหนทำสัญลักษณ์ทำสัญลักษณ์รายการเราหน่อย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สัญลักษณ์รายการเราคุณหมอด้วยค่ะ ขอสัญลักษณ์รายการเราด้วยนี่
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ลาทั้งสองท่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีขอบพระคุณมากๆค่ะ